สวัสดีครับผมที่นี่ช่องรถบ้านๆนะครับ วันนี้เรามีรถกระบะนะครับผมมาขายถูกๆนะครับคันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับผมปี 2005 นะครับ นี่ฮะ ดูด้วยกันเลยนะครับผม หน้าเดิมนะครับรถ ไม่มีชนหนักมานะครับผมเพจ ตะเข็บเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมครับเครื่องเป็นเครื่อง common rail นะครับผม 2,500 ซีซีเทอร์โบดีเซลนะครับผม นี่ครับ หน้าเดิมนะฮะ แต่ว่าสีสันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะรถมันก็มีเบียดมาอะไรตามอายุนะครับรถคันนี้เป็นรถ อะไรเขาใช้ขนของอยู่ในสำนักงานนะครับผม ดูไปตามนี้นะครับริ้วรอยก็ตามนี้เลยนะฮะแต่ขับดีครับคันนี้ผมขับกรุงเทพเชียงใหม่นะครับสบายหายห่วงความร้อนปกตินะครับผมเนี่ยครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยเบียดมาอย่างเงี้ยครับดูตามจริงนะฮะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ มี liner ให้นะครับผม นี่ ก็รถใช้งานนะครับ ถ้าถามเรื่องการใช้งานนะผมขับมาเครื่องดีเครื่องแน่นเกียร์แน่นนะครับช่วงล่างดีใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็แซสซีสวยนะครับไม่มีปากไม่มีผุไม่มีดามครับ ไม่ใช่รถน้ำท่วมใดๆนะครับผมนี่ครับแซสซีดำๆเลยครับ นะฮะรอนกระบะข้างใต้ก็เดี๋ยวผมให้ดู เอ็มเปิดท้ายไปหน่อย มาดูด้วยกันนะครับ ใครหารถไปใช้งานอยู่นี่ คุ้มค่าครับคันนี้ครับ นี่ครับดูรอนกระบะครับ สวยเลยนะครับผม โอเค ไม่ปิดเลยครับ ตอนนี้ก็มาดูภายในกันนะฮะล้อแม็กเดิมๆครับ ภายในก็เดิมๆครับแอร์เย็นนะครับพวงมาลัย power นะครับเพลงมีฟังนะครับพอฟังได้นะฮะ คันนี้ขับเองผมเลยกล้าการันตีครับผมแคปนั่งได้นะครับผม โดยรวมประมาณนี้ไฟออกครบนะครับภาษีเต็มต่อถึงปีหน้า68เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนี่หน่อยครับ เครื่องยนต์กันนะฮะ นี่ผมให้ดูเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ นิ่งเลยครับเครื่องดีครับคันนี้ นี่ครับ เครื่องดีครับแน่นๆเลยฮะ คันนี้ผมขับมาเองผมการันตีได้ครับ ไม่มีปัญหาความร้อนไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องเกียร์อะไรเลยครับ ครับเครื่องดีครับ เทอร์โบทำงานทุกอย่างครับ นี่ฮะ โอเคต้องเอ็มปิดฝาโปร่งหน่อยครับผม แต่ใครหารถไปใช้งานนะครับเข้าไร่เข้าสวนนะฮะ คุ้มค่ามากครับคันนี้นะฮะ ครับดูไปเลยครับเข้าไร่ระบบไฟออกครบนะครับผม นี่นะครับตามนี้เลยนะฮะ นะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับผม เครื่องเป็น 2,500 ซีซีดีเซลนะครับ common rail แล้วนะครับผมเทอร์โบนะฮะ เอาไปใช้งานคุ้มๆครับผม เป็นวีโก้แต่ขายราคา D4D นะฮะ ผมลืมแจ้งเป็นอย่างหนึ่งกระจกนะครับ มีร้าวตรงนี้หน่อยนะครับ จริงๆ เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ราคาเปลี่ยนน่าจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะฮะ โอเค แต่ผมขายราคานี้ก่อนนะครับผม โอเคครับ ตามนี้เลยนะครับ ยังไงสนใจติดต่อนะครับผมที่ 089-980-0909 นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับผม 089-980-0909 นะครับ เอกสารชุดโอนครบโอนได้ทั่วประเทศนะครับผม รถถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องนะครับ สวัสดีครับ